โอเคครับ สวัสดีครับนักเรียนชั้นป.4 ทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับแบบฝึกหัดที่ 7.4 นะครับ เขียนทศนิยมแสดงส่วนที่ระบายสีอันนี้เราเรียกตารางร้อยนะครับ หมายความว่ามันมี 100 ช่อง ทบทวนเป็นเศษส่วนก่อน แถวหนึ่งนี่น่าจะ 10 อยู่แล้ว10 20 21 22 23 ถ้าเห็นเป็นเศษส่วนคือเศษ 23 ส่วน 100ส่วน 100 อีกแล้ว ครั้งที่แล้วเป็นส่วน 10 ใช่ไหม ส่วนวันนี้เป็นส่วน 100 ดูง่ายๆเลย ส่วน 100 มี 0 2 ตัว 2 ตัว ครั้งที่แล้วส่วน 10 มี 0 ตัวเดียวใช่ไหมครับ เราเรียกว่าทศนิยม 1 ตำแหน่ง แต่ที่นี้มี 0 2 ตัว เราเรียกว่าทศนิยม 2 ตำแหน่งนะครับ แสดงว่าทศนิยม 2 ตำแหน่งเนี่ย หมายความว่าหลังจุดมีเลข 2 ตัวนะครับ หลังจุดมีเลข 2 ตัว ทศนิยม 2 ตำแหน่ง โอเคเนาะ มาทีนี้มาดูเลย 23 ส่วน 100 แต่เราต้องเขียนในรูปทศนิยมนะครับ ค่อยเขียนทศนิยม ก็เหมือนเดิม ลอกเลข 23 ลงมา ทีนี้ทศนิยม 2 ตำแหน่ง หลังจุดมีเลข 2 ตัว ก็เหมือนครั้งที่แล้ว นับจากทางขวา ครั้งที่แล้วนับจากทางขวามาเลขเดียว เพราะว่าทศนิยม 1 ตำแหน่ง แต่ว่าวันนี้ 2 ตำแหน่ง เพราะฉะนั้นนับมา 2 เลข 1 2 ใส่จุดหน้าเลข 2 ทีนี้หน้าจุดยังไม่มีตัวเลข การที่หน้าจุดยังไม่มีตัวเลขให้เราใส่เลข 0 นะครับ ตรงนี้เราจะอ่านว่า 0.23 ทีนี้ดูให้ดี ตรงนี้อ่านว่ามันจะมี 2 อย่างลองคิดซิว่าอันไหนถูก 0.23 กับ 0.23 นักเรียนคิดว่าอ่านแบบไหนนะครับ ลองคิดซิว่าอ่านแบบไหน คำตอบก็คืออ่านว่า 0.23 นะครับ อันแรกไม่ใช่นะ ไม่ได้อ่าน 0.23 นะครับ เวลาอ่านทศนิยมนะครับ หลังจุดตรงเนี้ย ให้อ่านแต่ตัวเลข อ่านแต่ตัวเลข ไม่ต้องนับหลัก เช่น 0.99 ไม่ต้อง 99 นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้อ่านว่า 0.23 นะครับ ไม่ต้อง 23 เห็นไหมมา ต่อไปข้อที่2มานับช่องเลย10 20 30 40 50 60 70 71 72 73 74 75 76 77 78นะครับ ก็จะได้78ส่วน100มา เหมือนครั้งที่แล้วลอก78มาเลย ทีนี้ส่วนร้อยมี0 2ตัว0 2ตัวก็คือทศนิยม2ตำแหน่ง หลังจุดมีเลข2ตัวนับมา1 2แสดงว่าจุดต้องอยู่หน้าเลข7หน้าจุดยังไม่มีเลขเพราะฉะนั้นใส่เลข0นะครับ ตัวหนังสืออ่าน 0.78 หรือ 0.78 อ่านเป็นตัวเลขพอหลังจุด อ่านว่า 0.78 นะครับ เห็นไหม มา เขียนในรูปทศนิยม นะครับเหมือนเดิมเลยถ้ามีตัวเศษเราก็เขียนเลข5ลงมาก่อน ส่วนด้วยอะไรนี่ส่วนได้100แสดงว่าต้องนับเลขจากทางขวามา2เลขนะครับ ส่วน100เขียนให้ดูก่อน นับเลขจากทางขวามา2เลข2เลขหรือ2ตัวนั่นเองนะครับ อันนี้มันมีแค่ตัวเดียวนับ1ตัวที่2ไม่มีเลขแล้วถ้าไม่มีเลขเราควรใส่เลขอะไรดี ควรใส่เลข0ให้มันนะครับเป็น1เป็น2ละ ครบ2ตัวแล้วก็ใส่จุดหน้ามันเลย นะหน้าจุดยังไม่มีเลขนะก็ใส่ลงไปเพราะฉะนั้นเศษ5ส่วน100เขียนเป็นทศนิยมได้ว่า 0.05 มาต่อไปข้อที่2 47เราก็ลอกเลข47มา ส่วนร้อยมี0 2ตัวนับมา2หลักนะครับ1 2ใส่จุดได้ ก็เติม0ก็เป็น 0.47 นะครับแค่นี้เอง มาต่อไป15ก็ใส่15ลงไปก่อน0 2ตัวนับ1นับ2ใส่จุดด้านหน้า หน้าจุดจะไม่มีเลขก็เป็น 0.15 ต่อไปข้อที่4เศษ39ส่วน100ลอกเลขอะไรมาก่อนนะครับ เลข39เนาะ ตัวส่วนมี0 2ตัวเป็น100ละ นับ1นับ2ใส่จุด หน้าจุดยังไม่มีเลขเราก็ใส่เลข0 ต่อไปข้อที่5นะครับ20 0 2ตัว นับ1นับ2ใส่จุดแล้วก็เติม0นะครับ แล้วก็ข้อสุดท้าย75ก็2หลักเหมือนกันนับ1นับ2ใส่จุดเติม0 0.75นะครับโอเคไหม ไม่ยากเนาะ ต่อไปมา คำสั่งสุดท้ายของแบบฝึกหัดนี้ ลากเส้นแบ่งรูปสี่เหลี่ยม แล้วระบายสีแสดงทศนิยม ก็จะมีขีดเนี่ยมาให้เพราะฉะนั้นเราลากเส้นหากันเลยนะครับ ใช้ปากกาน้ำเงินหรือปากกาแดงก็ได้ลากเส้นให้เรียบร้อย บอกให้ลากเส้นเราก็ลากเส้นมา ถ้าเราลากเสร็จลองลากไปเรื่อยๆนะครับ มันจะเป็นรูป มันจะกลายเป็นตารางร้อยนะครับ ให้เราระบายสี เส้นที่เราไม่ตรงแก้ใหม่ก่อน ชืบ ปึ๊บ ชืบ ปึ๊บ ชืบใช้ไม้บรรทัดลากให้สวยงามนะครับ เราใช้มือลากมันจะไม่ค่อยตกจะได้เป็นตะแกรงอย่างนี้ อันนี้คือตารางร้อยแสดงว่าส่วนร้อยแน่นอนส่วนร้อยทศนิยม2ตำแหน่งตรงกัน ทศนิยม2ตำแหน่งตรงนี้อ่านค่าได้14แสดงว่าระบายสีทั้งหมด14ช่องนะครับมันก็แถวละ10อยู่ละระบายไปก่อน1แถว10 11 12 13 14นะครับนี่ครบละ ต่อไปเรามาลากเส้นอันที่2กันเลย ทำให้เป็นตารางร้อย ชึบ ลากไปให้มันดูเป็นตะแกรงนั่นเอง ตารางร้อยเนี่ยจะเหมือนตะแกรง เวลาปิ้ง พวกแบบ ทะเลเผานะครับโอ้ ขอบคุณแล้วก็หิวเลยนะโอเคไหม มาตะแกรง อันนี้ระบายกี่ช่อง73ช่องได้แล้ว เราต้องระบายตั้ง73ช่อง แต่ก็ต้องระบายนะครับ พยายามดูให้ดี มันจะมีคนที่ระบายเกินนะครับ ถ้าเราระบายเกินเนี่ยมันจะแก้ยาก ค่อยๆนับให้ดี ระบายขาดเนี่ยไม่เป็นไร เรายังมาระบายได้ 20ละ ไป 30 พยายามระบายเกินนะครับ จะมีคนแบบเผลอ แบบโอ้ง่ายทำเพลินอย่างนี้ กี่ช่องแล้วเนี่ย50 50 50 60 70นะครับ70แล้วก็อีกติ่งอีก3ช่อง ด้านล่างบ้าง1 2 3แบบนี้นะครับ ครบแล้วต่อไปสุดท้ายแล้วก็ลากเส้นเชื่อมเรียบร้อย สุดท้ายนี่ดูแล้วน่าจะง่ายสุดเลย แต่ยากไอ้ตรงลากเส้นให้ตรงนี่แหละนะก็ค่อยๆลากไปครับ ให้เป็นตะแกรงให้ได้ ชืบ ตรงนี้0 6ก็คือระบายแค่6ห้อง6ช่องไม่ใช่6ห้องสิ6ช่อง1 2 3 4 5 6นะครับเสร็จแล้ว เนาะ โอเคไหมยากไหมวันนี้เราเรียนเรื่องทศนิยม2ตำแหน่งนะครับก็คือ เศษส่วนที่มีตัวส่วนเป็นเลข100เราจะเรียก ทำเป็นทศนิยมจะได้ทศนิยม2ตำแหน่งนะครับ ก็คือหลังจุดมีเลข2ตัวนับจากทางขวามา2เลขแล้วเราก็ใส่จุดแค่นั้น ถ้ามันไม่มีเลขเราก็เติม0นะครับ โอเคครับสำหรับแบบฝึกหัดที่ 7.4 นะครับหวังว่าจะมีประโยชน์ต่อนักเรียนชั้นป.4 ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าช่วยให้นักเรียน ทำคณิตศาสตร์ได้ดียิ่งขึ้นก็จะรู้สึกดีใจมากนะครับสำหรับวันนี้ ขอจากไปก่อนครับสวัสดีครับ